สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ อันดับแรกสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในเดือนมกราคมเนาะ จะเป็นการดูดวงประจำเดือนมกราคมนะคะ ของคนที่เกิดในเดือน กรกฎานะคะ เดือนกรกฎานะคะ ประจำเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้หมอด้วยเนาะ อธิษฐานจิตทำสมาธิให้เรียบร้อยเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนะคะ เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยเนาะอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักโชคลาภนะคะ หรือแม้กระทั่งปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ หรือว่าครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขารร่างกายคุณอยากจะเตือนหรือย้ำอะไรก็ขอให้ผ่านมาทางไพ่หมอด้วยความแม่นยำนะคะ เรามาดูกันเลยนะสำหรับคนที่เกิดในเดือนกรกฎานะคะ ประจำเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ดวงปีใหม่นะคะ ต้นปีนะ เรามาดูกันเลยค่ะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างในเดือนต้นปีนะคะเนาะยิ้มรับวันใหม่สิ่งที่ดีพลังงานที่ใช่ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เรื่องการงานฟ้าเปิดเปลี่ยนแปลงนะคะ การบริหารการจัดการงานการค้าขายนาทีทอง หมายถึงว่าทำธุรกิจอะไรหรือว่าปากเราพารวย เราพูดยังไงได้อย่างนั้น หรือว่านาทีสุดท้ายเราคิดแล้วว่าเราจะต้องสำเร็จหรือผ่านก็ได้นะคะ ไม่ว่าการประกอบธุรกิจกิจการต่างๆ หรือมีโอกาสเปิดธุรกิจกิจการอะไรใหม่ๆที่เป็นสิริมงคลมากขึ้นให้กับตัวคุณเองหรือเทวดาประจำตัวปกปักรักษาคุ้มครองคุณประสบความสำเร็จแน่นอน หรือบางครั้งบางคนบางกรณีญาติพี่น้องครอบครัวดูถูกหรือว่าเขาไม่สนับสนุนเราบอกว่าโอ๊ยทำไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้แต่เราเชื่อเราศรัทธาในตัวเองเรามั่นใจว่าเราทำได้ทุกอย่างฟ้าเปิดเปลี่ยนแน่นอนค่ะชีวิตมีการเปลี่ยนผันไปในทิศทางที่มันดีขึ้นการบริหารการจัดการด้านการเงินการทองการปลดภาระหนี้สินคุณนะคะในเร็ววันนี้ค่อนข้างจะเคลียร์ตัวเองในดีในปีนี้นะคะสิ่งที่หมอบอกนะลดความเครียดความกังวลลงและจะ perfect เลยค่ะสิ่งที่หมอบอกอ่ะมาดูในเรื่องของครอบครัวคนที่มีคู่ชีวิตนะคะในช่วงนี้ถ้าเกิดมีงานขึ้นเคงลื่นเริงหรือบางคนบางกรณีนะคะอาจจะมีงานอ่าเขาเรียกอะไรนะ มั่นหมายจดทะเบียนสมรสนะคะหรือว่าการตกแต่งกันอย่างเป็นทางการก็ได้อย่างหลังที่จากที่อยู่กินกันมาลักษณะประมาณนี้หรือบางคนบางกรณีค่ะอาจจะมีอะไรที่ต้องทำร่วมกันธุรกิจกิจการหรือแม้กระทั่งคู่เรา support ดีลักษณะประมาณนี้เป็นอะไรที่มันรู้สึกว่าช่วงนี้มีความสบายใจความรู้สึกว่าครอบครัวเรามีความสุข happy หรืออาจจะมีการเดินทางการท่องเที่ยวอะไรต่างๆหรือว่าซื้อทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นก็ได้สิ่งที่หมอบอกหรือว่าขยายธุรกิจกิจการร่วมกันนะคะลักษณะประมาณนี้ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีหรือว่าการเพิ่มเงินมากขึ้นในแต่ละเดือนของเราเก็บมากขึ้นขยันมากขึ้นเงินเยอะขึ้นลักษณะประมาณนี้ค่อนข้างจะ happy มีความสุขเพราะว่าสิ่งทั้งหลายเปิดแล้วในเดือนนี้ปีนี้นะคะการเริ่มต้นใหม่ที่ดีไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะสวยเลยค่ะที่หมอบอกมาดูในด้านของ คนที่โสดนะคะ ไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงเดือนนี้บริหารเสน่ห์ดีขึ้น พูดง่ายๆว่าอาจจะมีคนมาตกหลุมรักหรือชอบ หรือว่าตัวเราเองอาจจะไปทำให้คนอื่นเสียใจ หรือคำรู้สึกว่าเขาแอบรักเราข้างเดียวลักษณะประมาณนี้เพราะตัวคุณเองอาจจะมีความสวยความหล่อดูดีมากขึ้น หรือพูดง่ายๆว่าเรา save ความรู้สึกตัวเองมากขึ้นใครที่เข้ามาเรายังไม่รีบร้อนนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปพูดคุยกันไปก่อนลักษณะประมาณนี้ก็ได้สิ่งที่หมอบอก แต่ถึงเวลามันลงจังหวะมันใช่ขึ้นมานะคะ คุณอาจจะคุยกันได้ง่ายดายโดยไม่มีความเครียดความกังวลเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ มาดูในด้านของคนที่โสดสนิทในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีองครักษ์นะคะ มาพิทักษ์เราหรือว่าเหมือนเป็นเจ้าหญิงตัวน้อยๆนะคะ ที่มีผู้ชายมา support มาเปย์เราก็ได้ในช่วงนี้นะคะ บ้านรถค่อนข้างจะ ฟู่ฟ้าหรูหรานะคะ ในเดือนนี้ หรือว่าเขา support เราดีมากขึ้นจนเรารู้สึกว่าเปิดใจอาจจะเป็น girlfriend girlfriend boyfriend ก็ได้นะคะ ในช่วงนี้แล้วเรารู้สึกว่าอาจจะใช่ในอนาคตที่มันใช่และชัดเจนจริงๆเขาอาจจะวางรากฐาน ซื้อคอนโดให้เปลี่ยนรถใหม่ให้ หรือว่าซื้อรถยนต์ให้คุณก็ได้นะคะ ในการ support ในความรักครั้งนี้ ค่อนข้างจะมาในรูปแบบสายเปย์ค่ะ พี่เปย์น้องเองอะไรลักษณะประมาณนั้นหญิงชายมันอาจจะสลับกันได้ค่ะ มาดูในด้านของสุขภาพสิ่งที่หมอห่วงต้องระวังนะคะ การปวดศีรษะเลือดลมพูดง่ายว่าเส้นประสาทในสมองระวังเกี่ยวกับด้านไมเกรนนะคะ หรือว่าเส้นสมองตีบนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีความดันไขมันมากๆไปตรวจเช็คร่างกายให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพยายามทำบุญทำทานหรือบางทีบางกรณีอาจจะมีดวงเกณฑ์ที่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ลักษณะประมาณนี้ก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกหรือว่า ขอคำอธิษฐานนะคะ จุดธูปสามสิบหก ดอกกลางแจ้งนะคะ บอกกล่าว พระภูมิเจ้าที่ธรณีเจ้าทางนะคะเปิดทางนะคะ ฟ้าเปิดเปลี่ยนดวงชะตามีการพลิกผันการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆดีขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น ธุรกิจกิจการที่ทำขยับขยายดีขึ้นก็ได้ ลักษณะประมาณนั้นนะคะ ที่หมอบอกเนาะแล้วก็ นะคะ สิ่งที่หมอบอกก็คือการบริหารงานเงินดีขึ้นนะคะพูดง่ายๆว่าใครถ้าเกิดว่าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอ้ไข่นะคะ กุมารต่างๆเนี่ยหรือว่าเทวดาประจำกาย หรือว่าพระพรหมพระภูมิเจ้าที่นะคะ พระพรหมที่เราไหว้กราบไหว้อยู่ประจำในบริษัทห้างร้านที่เราทำเนี่ยท่านจะอาจได้โชคลาภในเรื่องการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นนะคะ ธุรกิจการงานเจริญค้าขายร่ำรวยมากขึ้น ลักษณะประมาณนี้พยายามนะคะ ก็คือไหว้ของสวยๆงามๆนะคะ ขนมนะคะ ผลไม้ต่างๆ พวงมาลัยอย่างเงี้ยที่หมอบอกหรือบางคนบางกรณีทำบุญบ้านก็ได้ค่ะทำบุญกิจการธุรกิจที่เราทำอยู่นะคะนิมนต์พระมาสักเก้าองค์มาทำบุญบ้าน เสริมความเป็นสิริมงคลในปีใหม่ก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ ก็เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ ก็ขอให้มีความร่ำรวยหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนาทีทองของคุณเข้ามาแล้วนะคะบางทีอาจจะหยิบปุ๊บปั๊บหยิบลอตเตอรี่หยิบเลขในในจังหวะที่แบบเร่งรีบก็ได้อาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาในด้านนี้เช่นกันนะคะ หมอนิ่มเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอสำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินในธุรกิจการงาน ให้มีชื่อเสียงโด่งดังในโลกโซเชียลออนไลน์โลกปัจจุบันข้อหามยามร้ายจากหนักก็ขอให้กลายเป็นเบาจากร้ายก็ขอให้กลายเป็นดี สุขภาพดีทั่วหน้านะคะร่ำรวยทุกคนสวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้เป็นว่าที่เศรษฐีใหม่ทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ